ワンピースバウンティーラッシュ。
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับมีตัวละคร EX เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือยามาโตะนะครับผมโอ้โหลูกของไคโดครับเป็นสายวิ่งสีแดงนะครับผม ก็คือเข้าเกมมาเลยนะครับก็คือเราจะเจอหน้าอีเวนต์เนาะก็ มาดูครับว่า มันก็จะเป็นวาโนะคุนิชุดที่3นะครับผมก็คือโอ้โห login ทั้งหมด 100 เพชรนะครับผมถ้า login ครบ 6 วันเนาะก็คือวันแรกก็คือวันนี้เลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 20 นะครับผมก็คือวันแรกจะแจก 50 เพชรเลยเนาะ โอเคครับ แล้วก็จะมี วาโนะคุนิก็คือยามาโตะนะครับเป็น EX เนาะ โอเค แล้วก็เป็นเหรียญของ S นะครับผม S ตอนมาวาโนะนะครับผมแล้วก็เป็นโอทามะนะครับผมตอนกินซุปถั่วแดงเนาะ โอเคครับ แล้วก็จะมี มีร้านเราไปดูเข้าไปดูร้านค้าก่อนมีเพชรแจกฟรีด้วยนะครับก็คือตรง รถเข็นเนาะก็จะมีแจกฟรี1เพชรนะครับผม น่าจะได้โอเคครับก็คือเพชรลุงเนี่ยครับก็คือจะแจกทุกวันนะครับจะ reset เวลาตี 2ของทุกๆวันเนาะ มีแพ็คนี้ด้วยนะแพ็คเพชรลุง100เพชรนะครับผม หมดเขต สิ้นปีนี้นะครับผมก็คือ31ธันวานะครับแล้วก็แถม เศษทองอีก50นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญ 18% นะครับ พลังโจมตี 18% โอ้นี่คือน่าซื้อมากนะครับผม โอเคครับแต่เรามีเพชรเยอะแล้วไง <laughs> เรามีเพชรเยอะแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องเติมนะฮะ ก็คือเพชรนี้ผมดองมานานมากครับตั้งแต่อาคาอินุนะครับผม โอเคครับเปิดมามันก็จะมี ให้50เพชรก็คือ login วันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือกิจกรรมนะครับผมที่ทางOne Piece Bounty Rush ที่เขาได้ไลฟ์สดนะครับผมแล้วเขาก็ได้แจกเพชรลุงเนาะก็คือ30 กับ 10 เพชรนะครับผมคือใครเห็นไม่ต้องตกใจนะก็คือทาง เขาแจกวันตอนไลฟ์นะครับผม ไลฟ์ผ่านYouTube ช่องบันไดนะครับผม โอเคครับเพชรเราก็จะมีทั้งหมด 2,684 เพชรคือแน่นอนครับผมว่าการันตียามาโตะนะครับผมแน่นอน แต่มันอยู่ที่ว่า เราอะครับ จะเปิดยามาโตะ ได้ภายในกี่เพชรนะครับผม โอเคครับมาดูที่ตู้กาชากันบ้างนะครับผม ก็จะมีอัปเดตมาใหม่นะครับผมก็จะเป็น โอ้เป็นตู้5 step วาโนะคุนินะครับผม กาชาถั่ว SP นะครับผมก็คือ โอ้5 6 30ก็คือใช้ทั้งหมดโอ้30ตัวเลยนะในการการันตี EX ยามาโตะ1ตัวนะครับผม เราไปดูก่อนอื่นเลยนะครับเราขอไปดู passive ของยามาโตะกันก่อนเลยครับผม เป็นสายวิ่งสีแดงนะครับผม skill แรกนะครับก็จะเป็นอัศนี8ทิศนะครับ เป็นท่าเดียวกับ ของไคโดเลยนะครับผมที่ในอนิเมะครับซัดลูฟี่ตอนเกียร์4นะครับผม ตอนที่ไคโดเมาครับคือซัดดอกเดียวลูฟี่หลับเลยนะครับหลับคาเกียร์4สเน็กแมนเลยครับผม skill แรกนะครับผมก็จะคือเมื่อกดปุ่ม skill ค้างไว้นะครับเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยว เรื่องรีวิวตัวละครเดี๋ยวผมค่อยจะไปทำคลิปอีกทีหนึ่งนะโอเค อันนี้จะเป็นตัว SP ในการหมุน1ครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมขอดู rate drop ในการออกก่อนนะฮะ ใน ตั๋วนะครับผมในกาชาตั๋วนะ อัตราการออกก็จะเป็นลูกชายของยามาโตะ โอ้โห 0.2% มังกี้บุกถล่ม 1% นะครับผมชูก้าโดฟามิงโกเปรูวีวียูตัสคิส รอบุกถล่มโอ้โหมาหมดครับผม โอ้นี่ก็เป็น อัตรา drop rate drop ก็น่าจะเหมือนกันครับคือ2ตัวนี้2ตู้นี้อัตราการ rate drop เหมือนกันนะครับผมคือไม่ต่างครับแต่ถ้าเปิดตู้นี้จะดีกว่าเนาะเพราะว่า มัน เราอาจจะมีเพชรสะสมมาถึง ตั๋วระดับ step ที่5ได้นะครับผม โห เท่ากับว่า250เพชรนะครับผมเราจะได้ตั๋วทั้งหมด4ใบเนาะ250เพชรเท่ากับตั๋ว4ใบ ถ้าคิด อันนี้ตั๋วมัน30 5 6 30 30ใบ ก็เท่ากับว่า เราต้องใช้เพชรทั้งหมด ประมาณ 1,900เลยเหรอ 1,000 2,000ใช่ครับเราใช้เพชรประมาณ 1,900 เพชรนะครับในการการันตียามาโตะ1ตัวนะครับผมโหโหดมากครับผม คือโหดมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตู้อัตรา rate drop จะเหมือนกันหรือเปล่าครับ เหมือนกันครับผมอัตรา rate drop เหมือนกันนะครับแต่แนะนำว่าให้เปิดตู้นี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้ตั๋วด้วยนะครับผม โอเคครับผมมาเราจะมาเปิดกันเลยนะครับผมก็คือเราจะมาเปิดตู้นี้นะฮะผมก็คือ5 step วาโนคุนิ Super Bounty Fest นะครับผมก็คือเราจะเปิดตู้นี้กันนะครับผมเพื่อเราจะได้เอาตั๋วนะครับไปเปิดในตู้การันตียามาโตะนะครับผมอัตราการ drop 4 ดาวนะครับ 7% นะครับผม โหยามาโตะอัตราการออกคือ 0.2% นะครับผม โอเคครับผมมาเราไปเริ่มกันเลย50เพชรแรกนะครับผม50เพชรแรก50เพชรแรกนะครับ ไปครับ ถ้าเป็น แบบนี้ผมขออนุญาตกดข้ามนะครับผม โอเคเนาะไม่น่าจะมีอะไรนะครับกดข้ามไหมครับโอเคฮะไม่มีอะไรครับผม โอเคครับไปครับ โอ้โห โอ้โหครับมีลุ้นนะฮะแบบนี้มีลุ้นนะครับดูมทองธงทองครับผม แต่ลูฟี่วิ่งคนเดียวโอ้โหข้างหลังเป็นโอ้โหโกบ32นะครับข้างหลังมีทองด้วยนะครับออร่าทองแต่ภูเป็นภูสีขาวนะครับผม <laughs> มาลุ้นกันฮะมันต้องมีตัวสีดาวสักตัวนะฮะ ตัวที่3มาอุ้ยเป็นโอ้โหเซนโตมารุครับ โอเคครับ ได้เซนโตมารุมาแล้วน่าจะได้ตัวเดียวหรือเปล่า โอเคครับผมเซนโตมารุ100เพชรหมดไปแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ปาร์ตี้ครับ แต่สมบัติสีน้ำตาลเนาะ ธงสีทองครับผม เราเป็นโกบ32ไหมเป็นโกบ32อ่ะมาดูครับถ้าภูทองนี่มีลุ้นนะครับ โอเคครับภูทองด้วยครับตัวแรกมา โอ้โหตัวแรกเป็นสายวิ่งเลยครับสายวิ่งบาวแมนแล้วเป็น โดฟามิงโก้ครับผมโอ้โห สายวิ่งสีแดงครับผมแต่เป็นโดฟามิงโก้นะ แล้วเป็นโดฟามิงโก้ตัวเก่าด้วยโอ้โหผมอยากเซ็งนะครับผมเอาไม่เป็นไรครับตัวที่2มา ตัวที่3เป็นสายโล่ไม่ใช่เราต้องเป็นสายวิ่งเท่านั้น5 6 7 8ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ โอ้โหได้เขามาสื่อมาตัวหนึ่งนะ โอเคครับ โอเค step ต่อไป นะครับผม เอาเป็น third party อีกแล้วครับ แต่คราวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอ้โหผมขอ skip เลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรฮะนั่นไงจริงๆด้วยครับ มาดูเพชรที่250นะ เปิดเป็น third party ครับผม แล้ว ธงเป็นน่าจะสีแดงนะโอ้โหสีดำนี่ขอ skip เลยฮะไม่ได้ชัวร์โอ้โหได้ซีซ่าครับผม 250 เพชรแรกนะครับหมดไปแล้วนะฮะ โอเคแล้วต่อไปเราก็ มาต่อเนื่องไปเลยครับ เป็น third party อีกแล้วฮะ third party ถ้าธงสีทองผมโอ้โหธงสีทองครับดูมทองด้วยนะฮะ ครบ27หรือเปล่า27ครับผูทองหรือเปล่า โอ้โหภูขาวครับผม ไม่น่าจะมีอะไรนะครับกด skip ได้เป็นลูฟี่นะฮะลูฟี่2ปีนะครับผม โอเคครับต่อไปฮะ มากับบูกับซันจินะครับผม แล้วเป็นธงสีทองครับผม ครบ32ไหม14ขอ skip เลยแล้วกันครับ skip โอ้โห เป็นลูฟี่นะครับผมโอ้โหลูฟี่ตัวนี้คือผมอยากได้มากนะครับผมรอติดตามรีวิวนะครับผมโอ้โหลูฟี่ตัวนี้ ลูฟี่บกตัวนี้ผมอยากได้มานานแล้วครับผม <laughs> ดีใจอะ <laughs> ลูฟี่โอนี้นะครับคือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากได้นะครับโอ้โหไม่น้อยกว่ายามาโตะเลยนะครับผม โหคือถือว่าโชคดีครับผม <laughs> โอเคครับผมได้หนึ่งในตัวละครบุก3บุกโอนิงาชิมะมานะครับผม skip ไปครับ ไม่มีอะไรฮะ ต่อไปครับ step ต่อไป เปิดครับ โอ้โหมากับโซโลโซโลอย่างนี้โซโล3ดาบ3ดาบแล้วโอ้โห ธงแดง X เด็กหรือเปล่าครับโอ้โหเป็น S นะครับผมธงแดงนะครับผมไฟแดงฉานมาเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ เพชรที่500ฮะ คือ500เพชรตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะครับผม skip ไปครับโอ้โหไม่มีใครจริงด้วยฮะ โอเคครับ โอ้ยมากับซันจิแฟรงกี้ แฟรงกี้ แล้วเป็นธงสีทอง นะครับผม แบบนี้ ก็27ภูสีทองป่ะ ภูสีทองป่ะโอ้ภูสีแดงครับ ภูสีแดงกบ skip เป็นนักดาบอันดับหนึ่งนะครับผมแต่ เป็นร่างขี้เกลือนะครับผม <laughs> โอเคครับ step ต่อไป มากับบุ๊กสายวิ่งสายวิ่งโอ้อย่างนี้ skip เหอะ <laughs> โอ้โห เอาให้ได้นะครับผม คือเราการันตีว่าได้ยามาโตะแน่ๆครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่กี่เพชรนะครับผมถึงจะได้นะครับ คือผมต้องการแค่1ตัวนะครับผมแค่1ตัวนะครับผมเพราะว่า ผมนะครับผมกลัวว่าการฉลอง3ปีนะครับผมมันจะได้ มันจะเปิดตัวไคโดอ่ะสิครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆตอน2ปีเนาะที่ว่าปล่อยโอเด้งออกมาแล้วก็1อาทิตย์ต่อมาปล่อยโรเจอร์นะครับผม คือตอนนั้นโอ้โหผมหลังหักเลยครับผมเพชรลงที่โอเด้งหมดเลยครับผม แต่ว่าไม่ได้นะแล้วก็ถึงอาทิตย์ต่อมาเปิดโรเจอร์นี่ผมยอมเสียเงินเลยนะครับผม เสียเงินเติมเพชรนะครับเพื่ออยากได้โรเจอร์นะครับผมราชาโจรสลัดนะ โอเคครับมาจากนามิสายวิ่งโอ้โหสายวิ่ง skip ไปเลยครับผมมันยังไม่ออกสักตัวเลยนะฮะ จนเราได้บัตรกำลังการันตีลุงเลลี่มาแล้วนะครับผม คือยังไม่ออกเลยนะฮะยามาโตะยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ โอเคครับผม ไป ต่อครับ เราไม่รู้นะฮะเราหมดไปกี่เพชรแล้วก็ไม่รู้นะครับ skip ไปครับโมเลียนะฮะ โมเลียนี่เล่นไม่ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผมคือเล่นได้ครับก็ถือว่าเล่นยากอยู่นะฮะ โซโลมาทีไรนี่ผมเจ๊งทุกทีครับ โซโลโอ้โหหลงทางหรือเปล่าครับพาผมมาผิดทางหรือเปล่า ไม่ใช่ทางของผมนะฮะแบบนี้ไม่ใช่ทางของผมเลยเกลือๆแบบนี้ skip ไป อย่างเงี้ยโอเค ผมว่า มันค่อนข้างออกยากอยู่นะ ตัวนี้ ก็อย่างว่าแหละครับ EX กันเนาะ โอเค เพชรที่ 1,000 หรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่นะครับ skip ไปโอ้โหไม่มาครับ ผมไปดูก่อนนะว่าผมมีตั๋ว สีม่วงเท่าไหร่ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ใบนะครับ เราเปิดไพ่เรา เสียเพชรไป1,000 เพชรแล้วนะฮะตอนนี้ยามาโตะยังไม่ออกเลยนะครับ เราเสียไป1,000 เพชรแล้วนะฮะตอนนี้ยามาโตะยังไม่มานะครับอีก900เพชรนะครับผม900เพชรนะฮะ มาดูว่าภายใน900เพชรนี้เราจะได้ยามาโตะไหมฮะ โอเคครับไปต่อครับ โอเค third party เป็นดูมสีทองนะครับผม โอเคโกฟ32ไหมไม่ใช่ครับโกฟ14 skip เลยโอ้โหได้รอครับผม โอเคครับ คือ3บุกในตอนนี้ใน ID ผมมี3บุกแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับได้ หนึ่งในตัวละคร3บุกโอนิงาชิมะนี่คือดีมากๆเลยนะ
よっしゃ、行くぞ。
แต่ผมกลัวได้ ตัวอื่นนะสิครับที่ไม่ใช่3ตัวนี้ อันนี้เป้าหมายเราคือยามาโตะนะครับเป้าหมายหลักโอ้โหตอนนี้มีลุ้นครับมีลุ้นตอนนี้เป็นรูปสีทองธงสีทองโกบ32วิ่งปิดปาร์ตี้หรือเปล่าวิ่งปาร์ตี้โกบ32ครับภูทองหรือเปล่าถ้าเป็นภูทองตอนนี้คือบอกเลยว่ามันต้องมาโอ้โหโอ้ยภูขาวครับไม่เป็นไรแต่เรายังมีโกบ32เพื่อการันตีอยู่4ดาวแน่ๆตัวแรกมาเป็นสายโล่ตัวที่2มาเป็นสายวิ่งตัวที่3มาเป็นสายหมัดโอ้โหตัวสายหมัดอีกแล้ว สายโล่เมื่อไหร่จะเป็นสายวิ่งไหมสายหมัดครับใครวะ สายหมัดอย่างนี้โอ้โหธงแดงเอ็กเดครับผมโอ้โหน่าจะได้ตัวเดียวอุ้ย มีคำว่ามาสึมาด้วยนะครับตัวหนึ่งครับผม ถือว่ายากอยู่นะครับผม <laughs> การจะได้ยามาโตะนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ เสียงไม่มีแล้วครับผม โอ้ ออกยากนะครับถือว่าออกยากนะ อย่างนี้ ธงสี ทองนะครับธงสีทอง วิ่งแบบนี้ ครบ27ภูสีทองเปล่า ภูสีทองเปล่า ภูสีทองครับสี่ดาวต้องมา สี่ดาวต้องมาตัวแรกสายโล่ สองสายโล่สามสายโล่โอ้สายโล่ติดกันเลยฮะสี่สายวิ่ง แล้วเป็นสายโล่ใครวะ สายโล่โอ้โหซาโบ โอ้โหกับโคลาซอนครับผม เกลือ เค็มปีแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ออกยากนะครับผม skip เลยแล้วกันโอ้โหลูฟี่โอนิงาชิมะโอ้ผมว่า skip นี่ดีมากๆเลยนะฮะ ได้ลูฟี่มานะครับผม โอเคได้ลูฟี่มานะครับกับคาตาคุริ ลอง skip อีกรอบดูนะครับมันจะเกี่ยวหรือเปล่า skip อีกรอบดูโอ้โหนั่นผมบอกแล้วนะครับได้ลูฟี่โอนิงาชิมะ2ตัวนะครับผมใครเปิดนะครับควร skip นะฮะ ไม่ควรกดดูนะครับผมกด skip รัวๆเลยนะฮะ ลูฟี่โอนิงาชิมะนะครับจากผมไม่มีนะครับตอนนี้ได้มาเป็นเลเวล80แล้วนะฮะ โอ้โห85แล้วครับไม่ใช่80ครับผม เราหมดไปกี่เพชรแล้ววะเนี่ย ไม่รู้นะฮะ เพชรผมต้องเหลือประมาณ700กว่าเพชรอ๋อโอเคครับผม skip ครับ skip เลย ไม่ใช่ละ ไม่เชื่อครับเราต้องลองดูอีกทีไม่ลองไม่รู้อย่าให้ใครหลอกไม่ลองไม่รู้อย่าให้ใครหลอก นั่นไงครับยามาโตะครับผมโอ้โหมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับตัวละครยามาโตะนะครับผมมาเพชรที่1,400นะครับผม มาแล้วนะฮะ ยามาโตะครับผม โอเคครับเอาเป็นว่าผมจะเปิดอีก สองครั้งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมจะได้บัตรการันตีของลุงเลลี่ด้วยเนาะก็คือผมจะเปิดอีก100เพชรนะครับผมไม่รู้ว่า100เพชรนี่จะ มีใครติดไม้ติดมือหรือจะมียามาโตะมาอีกตัวก็ได้นะครับผมผมจะเปิดแค่100เพชรครับเพื่อเป็นเอาบัตรการันตีบัตรดำนะครับผมตั๋วดำนะครับผม โอเคครับ คราวนี้เราจะลุ้นนะฮะ เราจะเปิด โอเคครับไม่รู้มันลุ้นนะครับว่ายามาโตะจะมาอีกตัวหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผม เป็นโกบ32ด้วยนะครับผมเป็นภูทองหรือเปล่า ภูทองนะครับ ตัวแรกมาเป็นสายโล่ไม่เป็นไรครับตัว2สายโล่นะครับตัว3สายวิ่งโอ้โหยามาโตะครับ ยามาโตะมาอีกตัวครับโอ้โห ไม่คิดว่ายามาโตะจะได้ต่อเนื่องนะครับผม อันนี้คือเปิดเล่นๆแล้วนะครับผมโอ้โห ตัวที่2แล้วนะครับเอาเรามาลุ้นครับว่า50เพชรสุดท้ายนะครับผม50เพชรสุดท้ายเราจะได้ยามาโตะไหมนะฮะ โอเคครับ มาดูนะฮะ50เพชรสุดท้ายกด skip นะฮะ โอ้โหเป็นอินุอาราชินะครับผม โอ้โห คือไม่เลวเลยนะครับ โอเคครับผมขอรับตัวก่อนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมมีตั๋วเท่าไหร่นะครับ โอเคงั้นเราไปเปิดลุงเลลี่กันก่อนเนาะ โอเคครับ โอเคฮะ เราไปเปิดกันเลยครับ โอเคครับลุงเลลี่แน่นอนครับ โอเค ถัดต่อมาก็เป็นลุงเลลี่นะครับ เลลี่2ตัวเนาะ ผมว่า ผมเปลี่ยนใจดีกว่า นะครับ ไหนๆมันก็จะมาขนาดนี้แล้วนะครับผม เราจะลอง เปิดไปก่อนนะครับเราจะเปิดตัวนี้กันก่อนนะ ว่าจะลุ้นนะครับผมว่ายามาโตะจะมาหรือเปล่านะครับผม มันลุ้นกันนะฮะว่ายามาโตะจะมาหรือเปล่านะครับผม6ใบนะครับผม โอ้กดข้ามไปเลยครับเป็นบุ๊กฮะ อ่ะผมลืมบอกไปนะครับผมก็คือตู้นี้นะครับผมตู้นี้จะ เป็นตู้การันตี4ดาว 100% นะครับจะมียามาโตะ 0.2% นะครับผมลูฟี่ 1% ก็คือพวก4ดาวทั้งหมดคือได้แน่ๆครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมมีทุกตัวนะครับผม โอเคครับ ไปครับ ยามาโตะเผื่อมานะครับผม เปิดครับโอ้โหเป็นลูฟี่โอนิงาชิมะนะครับ ถือว่าดีอยู่โอ้โหเลเวล90ครับได้จากไม่มีนะครับผมตอนนี้เลเวล90แล้วนะฮะ โอเคครับ step ที่3ตอนนี้ ดูมทองธงทองดูมทองวิ่งเป็น third party สายวิ่งบูซอฟบวกสีแดง วิ่งบวกสีแดง วิ่งบวกแดงนะครับผม โอ้ภูขาวนะฮะแล้วเป็นใครครับ สายโล่ สายโล่ จินเบครับโอ้ไม่ใช่ จินเบไหนแล้ว อายุล่าขี้เมาครับผม โจรภูเขานะฮะ โอเค step ต่อไปครับ โอเคเป็นใครฮะมาดูนะฮะ คือหนึ่งแน่ๆครับเราได้4ดาวแน่ๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับตอนนี้4ดาวที่ผมอยากได้ก็มีลูฟี่โอนิงาชิมะเนาะแล้วก็ ยามาโตะนะครับผม แง่ๆล่ะ แล้วเป็นสายโลลูฟี่โอนิหรือเปล่า โอ้โหเป็นคอกโคไดนะครับผม โอเคคอกโคไดตอนล่าง โดนลูฟี่อัดนะครับผม <laughs> โอเคครับโอ้โหอีก6ตัวนี่เราได้ยามาโตะอีก1ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าตัวยามาโตะ เราต้องเปิดอีก250 300 400เพชรครับผม โอเคเนาะเปิดไปเลยเนาะ400เพชรเองเนาะไหนๆก็จะได้เลเวล80เลยนะครับผมโอเคเปิดเลยนะ เปลี่ยนใจนะครับผม กด skip เลยแล้วกัน skip เป็นคิคุมากับ ท่านจอมพลนะครับจอมพลคนเก่านะฮะไม่ใช่คนใหม่นะครับ โอ้ไปครับต่อไปฮะ กด skip ไปครับโอ้โหไม่มานะครับผม skip ไปอีกฮะ เราจะ skip ต่อเนื่องเลยนะครับ skip เป็นเวอร์โก้ครับผม เวอร์โก้ตัวนี้ผมเพิ่งได้ตัวเป็นตัวแรกเลยนะครับผม โอเคลูฟี่มาคนเดียว skip เลยฮะ step ที่5 skip รัวๆ skip รัวๆไม่ออกว่ะ ไม่ออกอีก150เพชรนะครับผม เราจะได้การันตียามาโตะนะฮะ150เพชรนะครับผม Skip ไปฮะโอ้โห ไม่เป็นไรฮะมาลองลูกสูตรดูครับนะฮะมุมนี้เลยฮะกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยครับแล้วก็กดไปเลยฮะ เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะมันจะเกี่ยวหรือเปล่าเพื่ออะไรแล้วก็กด skip ไปยังไงแล้วโอ้โหโดฟามิงโก้มานะครับผม มาดูฮะ50เพชร50เพชรสุดท้ายแล้วนะครับผม50เพชรสุดท้ายแล้วนะฮะ50เพชรสุดท้ายนะครับว่ายามาโตะจะมาหรือเปล่าครับมาดูฮะโอ้โหโซโลมาอีกแล้ว โซโลคราวนี้โซโลนำโชคเปล่า โซโลนำโชคเปล่าครับผม โซโลกับแฟรงกี้มาทีไรนี่ผมซวยทุกทีนะฮะ โอเคโอ้โหแต่เป็นตีแบบนี้นี่ไม่แน่นะครับตีแบบนี้ แล้วเป็นสายหมัดตัวแรก โอ้โหสายหมัดใครครับ เป็นลูฟี่2 ปีอ้าวไม่ใช่ครับลูฟี่รอครับ โอเคครับก็ถือว่าทำเป็นซับแล้วก็เล่นได้ด้วย สายโล่ครับใครครับ สายโล่มาเป็นกราฟหรือเปล่าโอ้โหฟูจิโทระครับผมพลเรือเอกเนาะ โอเคครับน่าจะได้แค่2ตัวนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูว่าจะมีสายวิ่งมา มีอีกไหมครับ ผมหวังสายวิ่งมากๆโอ้โหไม่ใช่ ปักตรงสายวิ่งหน่อยครับปักตรงสายวิ่งโอ้โห เรียบร้อยครับได้ แก๊งเดสโรซ่ามาแล้วครับผมโอเคครับ ก็เป็นว่านะครับเราได้ตั๋วการันตี ยามาโตะมาแล้วนะครับผมโอเคครับเราจะไปเปิดตั๋วการันตีนะฮะ ตั๋วการันตียามาโตะนะครับผม โอเคฮะ ทั้งหมดก็หมดไป 1,900 เพชรเลยนะครับผม โอ้ถ้าว่าได้เลลี่มา2ตัวนะฮะ นี่ครับผมคุณหนูยามาโตะนะครับดูนะครับผม นี่ครับผม ยามาโตะแน่ๆครับผม โอ้โห
燃えてきた。
เป็นวิ่งกับวิ่งนะครับผมเป็นบูกับอุซอปนะครับผม น้ำเงินกับเขียวนะเป็นภูทองนะครับโกบ27นะครับผม นี่ครับสายวิ่งบาวแมนปักธงแล้วเป็นเงาแบบนี้เลยนะฮะ
僕の名はヤマト。
ยามาโตะนะครับผมโอ้โห สวยมากนะครับผม <laughs> โอเคครับผมยามาโตะผมก็เลเวล80เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านะครับก็จะมีรีวิวยามาโตะนะครับลง rank SS นะครับมาดูว่าจะโหด สุดๆโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนครับเราไปรอติดตามนะครับผมใครยังไม่กดนะครับติดตามแล้วกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดนะ โอเคครับครั้งหน้านะครับผมไม่แน่นะครับผมครั้งหน้าไม่แน่นะครับผมก็คือ ครบรอบ3ปีครับ อาจจะมี ครบรอบ3ปีนี่อาจจะมี ไคโดนะครับผมแก๊ง ร้อยอสูรมาก็ได้นะครับผมเพราะว่า ในฉลอง3ปีนะครับผมมันยังไม่กดเนาะมันยังไม่ปล่อยออกมาเนาะอันนี้มันแค่เป็นตัวฉลองเฟสต้าเฉยๆนะครับผมจำเฟสต้าเฉยๆนะครับ ส่วน3ปีผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่ๆครับผม นะเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมว่าผม ไม่น่าจะดองเพชรทันนะแต่ว่าถ้าถึง1,000เพชรผมว่าถึงแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่า1,000เพชรนี้จะเอาไคโดอยู่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับยามาโตะเท่ากับว่าผมเปิดไปประมาณ 1,500 เพชรนะครับผมประมาณ 1,400 1,500 นะครับผมกว่าจะได้ยามาโตะ1ตัวนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม คอยดูยามาโตะคลิปหน้าด้วยนะครับผมโอเคครับ see you again goodbye โอเคครับ